โอเคครับผมก็ขอสวัสดีนะผมพบกับรายการเรบอลไฟนะผมพบกับผมเคียวเองนะผมวันนี้ก็จะมา ทำคลิป ว่างๆอินเกรียนนะครับผม คลิปเกี่ยวกับแกล้งเพื่อนนะผมวันนี้ก็จะมาต่อ อี พี ที่สามนะผมจะมาแกล้งเพื่อนแกล้งเพื่อนแกล้งเพื่อน ว่า ซับผมเพิ่มเป็นพันเลยนะผม เพิ่มเพิ่มจากเจ็ดร้อยเลยเออเอามันจะได้ มันจะได้ไม่เกินจริงอ่ะโอเคครับผมก็ เริ่มกันเลยนะผมไปดูกันเลย ฮัลโหลฮัลโหลเบส ฮัลโหลเบส
อยู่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 
เปล่า ไอ้ channel นายกี่ sub แล้วอะตอนเนี้ย
ห้า sub
เดี๋ยวแป๊บนึงเราไปเช็ค channel เราก่อน
ฮะ
เฮ้ยเบส เฮ้ย channel เราเพิ่มเอ้ยคนไอ้คนติดตามเพิ่มว่ะ
กี่คน
เฮ้ย พันเป็นพันสี่ยี่สิบสามคนแล้วอ่ะเนี่ย
ไปเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออดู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 เดี๋ยวส่งให้ อะไร เฮ้ย
เอานะว่าพี่เขาไลฟ์
เบส
คิดว่าเราจะเชื่อง่ายๆเหรอ
ฮัลโหล
เราเปิด channel นายตลอดนั่นแหละเจ็ดร้อยสิบหก
ฮัลโหล เนี่ย
คิดว่าเราเชื่อ
โอ้
เราก็เปิดหน้านายตลอดแล้วแหละเช็คว่า sub นายมีเท่าไหร่
เฮ้ย รู้ได้ไง โอ้ โหแกล้งไม่สำเร็จอีกแล้ว โอ้อะไรวะ โอ้ไอเบสรู้ตัวได้ไงอะ
ก็เลยว่านั่นแหละ
โอเคครับผมก็สำหรับสำหรับ อี พี นี้ก็แค่นี้นะผมเพราะว่ามันรู้ตัวแล้วครับผมเออ ไอสำหรับใครที่อยากให้ผม cast เกม WarZ นะผมไอเดี๋ยวนี้ตอนนี้ยังไม่ cast นะผมเพราะว่าคอมเปลี่ยนไอการ์ดจอใหม่เลยเล่นไม่ได้นะผมไม่รู้เป็นไรเดี๋ยวจะไปอัพ ซี พี ยู กับการ์ดจอให้มันดีกว่าเดิมมันจะได้เล่นได้โอเคครับผมก็สำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับผมสั้นไปหน่อยเออ